สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอั๋นในช่อง ยูทูป Idea สร้างสื่อด้วยมือถือสำหรับใครที่กำลังปวดหัวนะคะ ว่าทำคลิปออกวิดีโอออกมาแล้วมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามา มีเสียงรบกวนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากแอร์เสียงจากพัดลมทำให้คลิปวิดีโอของเรานั้นไม่น่าดูไม่น่าฟังนะคะ จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูวิธีการนะคะครูอั๋นฝากกดติดตามช่อง ยูทูป Idea สร้างสื่อด้วยมือถือ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอั๋นในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ
ตัดเสียง
รบกวนไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์หรือเสียงพัดลม มีวิธีการกำจัดยังไง ไปดูพร้อมกันกับครูอั๋นในคลิปเลยค่ะ ไปค่ะ
แอปตัวช่วยในการลดเสียงของเราในวันนี้นะคะ ก็คือแอป Noise Reducer นะคะ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานนะคะ เป็นแอปฟรีค่ะ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานในการลดเสียงหรือตัดเสียงแทรกซ้อนเข้ามาในคลิปวิดีโอของเรากันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปฟังคลิปตัวอย่างกันก่อนนะคะ ที่จะใช้ในการตัดเสียงรบกวนออกค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างของแอป KineMaster เราไปคลิกที่ Media สังเกตนะคะว่าในคลิปตัวอย่างนั้นจะมีเสียงรบกวนจากเสียงแอร์แล้วก็เสียงพัดลม ทีนี้เราจะเอาไปตัดเสียงเหล่านี้ออกดูกันค่ะว่าจะได้ผลขนาดไหนไปค่ะ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่แอป Noise Reducer นะคะ จากนั้นนะคะเราจะไปนำอันนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะที่เราขึ้นมาให้เราสมัครรายเดือนเราไม่ใช้ก็กด skip เลยค่ะข้าม จากนั้นนะคะเราจะไปนำคลิปวิดีโอที่เราได้อัดเอาไว้นะคะ เข้ามาก็ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงคำว่า import file ค่ะ ไปเลือกวิดีโอค่ะ จากนั้นก็ไปเลือก Photo Library นะคะ ก็เข้าไปเลือกวิดีโอของเราเข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้เราก็กดออกนะคะ เสร็จแล้วก็รอการประมวลผลแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้คลิปก็ประมวลผลเสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าดันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงความแตกต่างระหว่างคลิปที่ยังไม่ได้เรายังไม่ได้ตัดนะคะ เป็นตัวเดิมนะคะ คลิกเข้าไปที่แอป KineMaster ค่ะ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นคลิปที่เรายังไม่ทันได้ตัดเสียงรบกวนออกนะคะ ก็จะมีเสียงแทรกของแอร์แล้วก็เสียงแทรกของพัดลมเข้ามาทำให้คลิปของเราไม่น่าฟังนะคะ มาลองฟังตัวที่เราได้มีการตัดเสียงทิ้งแล้วนะคะ คลิกเข้าไปที่แอป KineMaster ค่ะ จากนั้นให้ไปคลิกที่เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วกดหยุดนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าเสียงรบกวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์หรือเสียงพัดลมนะคะ ที่แทรกเข้ามาในขณะที่เราอัดคลิปนั้นได้หายไปนะคะ แล้วมันก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาที่ไม่ต้องไปเสียเวลาในการอัดคลิปวิดีโอใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราได้วิดีโอที่ถูกตัดเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาคลิกที่คำว่า Save As ค่ะ ไปที่คำว่า Original ค่ะ ตอนนี้วิดีโอของเราก็ถูกบันทึกในแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็นำไปใช้งานกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการตัดเสียงรบกวนแบบง่ายๆทำให้เราไม่ต้องไปอัดคลิปวิดีโอใหม่ ด้วยแอปที่ชื่อว่า Noise Reducer ที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนจอนะคะ
ก็เพื่อนๆไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะคะ ก็ลองใช้งานกันดูค่ะเผื่อจะทำให้เพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาไปอัดคลิปใหม่นะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ